นี่คือรถผู้ป่วยใช่ไหม
อืม
ใช่ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ครับก็กลับมาช่อง Alozan Channel กลับอยู่กับช่อง Alozan Channel นะครับวันนี้นะครับเราก็กักตัวเป็นวันที่สิบสี่วันสุดท้ายแล้วแล้ววันนี้เราก็จะมาตรวจ swab หรือ พี ซี อาร์ นั่นเองซึ่งมันจะเป็นการแย่โพรงจมูกแล้วก็การเก็บเยื่อจากช่องปากนะครับก็วันนี้นะครับก็จะมาลุ้นกันว่าจะติดหรือไม่ติดเพราะว่ารอบแรกเราตรวจไปแล้วซึ่งผลออกมาคือ เป็น negative นั่นแหละแต่ว่าเขาก็ยังให้กักตัวเพราะว่าเราไปโรงพยาบาลมาอาจจะติดเชื้อจากที่โรงพยาบาลก็ได้เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับเราก็จะไปกันที่โรงพยาบาลสนามเชียงใหม่ ไปไปดูกันว่าจะเป็นยังไง เป็นกำลังใจให้ด้วย อ๋อ
A few moments later.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็อยู่กับ อยู่กับปั่นนะครับ ก็พูดกันไปแล้วเนาะว่าเราจะไปตรวจโควิดรอบสองกัน ซึ่งตอนนี้เราก็มุ่งหน้าไปรับอ่าโนอี เอเนจีหมด เพิ่งตื่นแหละกักตัวสิบสี่วันเป็นอะไรที่แบบ ไม่อยากจะพูดเลยนะถามว่าสบายไหมมันก็สบายแต่มันก็ เบื่อไม่มีอะไรทำอ่ะอยู่แต่ในห้องไปวันๆชีวิตเดิมๆนอนตื่นมาก็จับโทรศัพท์เหมือนเดิมจริงๆมันก็ทำอะไรได้หลายอย่างอุ้ยไปไปดูกันดีกว่า
สวัสดีค่ะก้อยนัตตี้ดรีมค่ะ
นี่
อ๋อ นี่คือสถานที่ตรวจ
ใช่
ตื่นเต้นอะ
ตื่นเต้นเหมือนกัน
ครั้งแรก
ตื่นเต้นเหมือนกันเนี่ย
เพราะว่าเราจะให้ตรวจตอนกี่โมง
น้อยนะแบบเนี้ย น้อยหรอวะ
น้อยเหรอวะ
ถึงแล้วจ้า
กี่โมงแล้วอะ
สิบสี่ครึ่ง
น่าจะ ประมาณแบบช้าสุดเลยนะสี่โมง
อ่ะ
แต่ถ้าเร็วสุดก็น่าจะสามโมงครึ่ง
ไปกัน
ไป
วันนี้ครับเราก็ไปตรวจโควิดกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ถ้าใครที่อยากมาตรวจโควิดที่เชียงใหม่ก็สามารถมาตรวจได้ที่โรงพยาบาลสนาม อ่า จะพูดอะไรต่อวะ
ที่ศูนย์
ศูนย์ประชุมนานาชาติ
เออ ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติ นั่นแหละ ที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลสนามเขาจะตรวจแค่ที่เดียว อืมไหนบอกความรู้สึกที่ที่ที่โดนแหย่โพรงจมูกเป็นไง มันน่ากลัวอย่างที่เขาคิดไหม
ตก ตกใจ แสบนิดๆน้ำตาคลอ
ตกใจ แสบนิดๆแล้วทนได้ไหม
ทำได้ทำได้
ทนได้ น้ำตาแบบ เป็นสายเลย มันก็ไม่ได้เจ็บน่ากลัวอะไรขนาดนั้น แต่ว่าแนะนำว่าสำหรับคนที่แพนิคหรือว่าคิดว่าเป็นหรืออะไรเงี้ย ก็ลองมาตรวจดูกันก่อนได้ เรื่องค่าใช้จ่ายก็ แค่สแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าแล้วก็กรอกประวัติแค่นั้นเราก็รอผล สี่สิบแปด ชั่วโมงสำหรับวันนี้ก็ขับรถไปแล้ว <laughs> สำหรับวันนี้ก็ถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Alozan ด้วยนะครับ เราก็จะไปส่งโนอีกันที่
โอเค
โอเคเจ
เย้
โอ้